วันนี้กวางไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกรัฐบาลอยู่กับทุกท่านพร้อมกับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าค่ะเรื่องต่อมายังเป็นประเด็นจากที่ประชุมครม.นะคะแล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต หกสิบสี่ แล้วก็ หกสิบห้า นะคะครม.ได้อนุมัติกรอบวงเงินเพิ่มอีก ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทเพื่อให้การช่วยเหลือพี่น้องชาวนาครอบคลุมพื้นที่เพาะปลูกอย่างทั่วถึงโดยโครงการนี้จะจ่ายเป็นเงินช่วยเหลือให้ผู้ปลูกข้าวในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่หรือครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภาระต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นปุ๋ยก็สูงขึ้นใช่ไหมคะและจูงใจให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพซึ่งการอนุมัติวงเงินครั้งนี้จะเป็นการช่วยเหลือพื้นที่เป้าหมายเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นสามพัน ไร่ทำให้โครงการมีพี่น้องชาวนาได้รับเงินช่วยเหลือประมาณ สี่ล้านเจ็ดแสน ครัวเรือนล่าสุดทางธกสนะคะก็ได้โอนเงินให้เกษตรกรแล้วประมาณ สี่ล้านหกแสนสามหมื่น ครัวเรือน และส่วนที่เหลือและที่ได้เพิ่มเติมจากการอนุมัติรอบใหม่ล่าสุดนี้ธกสก็จะทยอยจ่ายเข้าบัญชีของพี่น้องชาวนาต่อไปตามกรอบระยะเวลาที่ได้ขยายออกไปให้จ่ายได้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมจากเดิมที่จะสิ้นสุด สามสิบ เมษายน ตอนนี้ก็ยังมีเวลาจนถึงสิงหาอย่าลืมไปปรับสมุดอัพแบงค์ด้วยนะคะว่ามีเงินเข้าหรือยังค่ะต่อกันด้วยข้อห่วงใยนะคะจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะเนื่องจากตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วต้องระวังโรคภัยที่มากับฤดูกาลเรื่องความปลอดภัยในการทำงานก็มีความสำคัญเนื่องจากฤดูฝนเป็นฤดูกาลที่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายจนอาจจะทำให้บาดเจ็บเสียชีวิตรวมถึงสูญเสียทรัพย์สินได้นะคะเราก็ต้องช่วยกันดูแลสถานประกอบการให้มีความปลอดภัยในการทำงานตรวจสอบเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆโดยเฉพาะอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้ารั่วไฟดูดไฟฟ้าลัดวงจรนะคะหากจำเป็นที่ต้องปฏิบัติงานใกล้ชิดกับสารเคมีที่ทำปฏิกิริยากับน้ำก็ต้องสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายแล้วก็ทำตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะและกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็มาออกมาเตือนว่าในช่วงสิงหาคมและถึงกันยายนจะเป็นช่วงที่ฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่อาจจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้ในหลายพื้นที่ในช่วงเวลาดังกล่าวเราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอาจจะก่อให้เกิดดินโคลนถล่มอาคารโรงงานทรุดตัวจึงต้องมีการตรวจสอบโครงสร้างอาคารและให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยตลอดเวลาด้วยนะคะ